ย่างไปเฮือนเทิงก่อนครับ ใกล้สิฮอดแล้วครับเฮือนข้างธกส ถนนมื้อนี้ครับ รถบ่หลายปานใด อ่ะฮอดละ อืม มื้อนี้วันพุธเนาะครับเนาะ อ้อ พุธสิบเจ็ดกรกฎาคม อืม อืม อืมเฮ็ดหยัง นึ่งข้าวแต่เช้า ไปไสเบิดล่ะ อ้าวคนไปไสเบิด แม่ บ่ นึ่งหยังข้าวแต่เช้าแท้ อืม เบิ่งครับเบิ่ง โจให้ตื่น อืม ตอนนี้ก็หกโมงครึ่ง เดี๋ยวถ้าจอเบิ่งยายดงสิออกมาครับ ปาท่องโก๋